สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามแลงๆมีอะไรมั่งอยู่แถวนี้เออ บรรยากาศนะครับ เงียบเงียบเหงาเหงา โอ้โห โอ้อันนี้เสร็จแล้วนี่ โอ้ โอ้
ได้ซึ่งกันก็มาได้หน่อยเนาะ
เอาเฮ็ดกับเขาวคือขากันเดี๋ยวนี้
พ่อพ่อเอ็นกิ๊กเก็บพักไปให้บ่
ให้ผ่าน
พ่อสิว่ามึงเก็บไปห่วยห่วยสิ
เออ
อีสัตว์ตะวางสิเห็นบ่
เออ
อืมพ่อกันบอกกับแม่บูดอยู่
อืม อืม เฮ็ดได้กินนี่
แกงเขียวหวานค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ต้มจืดกับผัดหมี่
อืม พาผัวมึงกิน โอ้วันนี้กินข้าวเจ้า
ลูกชายจะว่าโอ้ยบรรยากาศแล้วอยากกินผักหนึ่ง
โอ
ป่าใส่ปลาใส่อย่างสิสั่น
้ อาหารคืนนี้ครับ
แม่บูดแล้วว่ามึงเฮ็ดหยังกับบ่ดีดอกพี่เอ้ยสั่น
แมน
มึงเฮ็ดดีไปแล้วเขาว่า กี่นาทีแล้วเนี่ย
ยังไม่บอกผืนคนยังไม่บอกผืนคนให้กูฟัง
อีกสิบเก้านาที อีกสิบเก้านาที
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ครูกลัวๆยังยังมาแต่ละร่วมกัน ถูกให้ลงแบบ
เป็นบ้านทางไหนบ่เลย
เอาแก้วมาจ้าพ่อแก้วปลาแดกย่างดีปลาแดกโต
เออปลาแดกโต
เอาหนึ่งหันก็ยุ่งสิ
บออันได้บทแล้วมีบอปลาแดกโต ตามเพื่อนนะ เป็นตะคริวปากเป็นตะคริวสิคือเป็นยังไง
เขา คือมันยังไม่ออกดู
โอ้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยครับวันนี้
ได้เต้นเลย ไอ้ถ่ายดังน้อยเด้อสิบเจ็ดสามศูนย์
แม่
ทุกมือสิบเจ็ดสามศูนย์ยางมาโลด
สิบเจ็ดสามศูนย์
สาวเขียวเลย
พอพอเมื่อนี้ ไข่ปลาคาเวียร์
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยจะไปกินกระสือเนาะ
แสดงมาแต่ไสนี่
ก็อยากซื้อมาว่าจะไปเอา
รัฐบาลค่ะ
อืม
ตำไปงานมัน
ตำเพื่อนเด้อตำเพื่อนเด้อ
เหลืออยู่พ่อ
บ่อัน
จบ
บ่ว่ากันเนาะโอ้แล้วแต่ ชีวิตคนเฮา
ถ้าจะดวงก็สิ้นวาสนาซาตา
แล้วแต่ดวง มีเงินก็มีคนฮักเท่านั้นล่ะ บ่มีเงินก็ว้าย
เอาบ่เอา พระเอกหน่อยนะบอกวงสอง
ทุกวันนี้ผู้ใดล่ะ
อังเปาเลย ไปเสนอกัน
อันนี้คือหยังนี่ตามให้ห้ามแม่นบ่นี่
แมน
มีปะได มีข้าวเหนียวบ่นี่
บ่มีแต่ข้าวเจ้า
ตอนนี้แม่บูดจริงแม่บูดว่าหนึ่งอยู่หมอคิดว่าห้าในหนึ่งเด้
เฮาซื้อไปเรื่อยๆนี่เนาะ
ซื้อไปโลดได้ดีน้าหมอถวยหรอกมึงเงิน
ซีมกันเด้อพี่น้อง
จริงๆเราต้องของคอยนี้ก่อนบุเราจะเป็นหนึ่ง ฮะ
อืม
มารอตรงนี้ ไม่อะไรมาแต่ไม่รู้
นัวมากเลย
สามไฟโลดสาม
เอานี่ไหน
แปดแล้วมาเอามาเอา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มามามา
มามามา
ไปรีบเข้าไป
มาแม่
โอ้ยวางกันเลยมันจะความละ
มาแม่กับข้าวน่ะเดี๋ยวไปเอาเอง
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้ย บอกกับผัวบอก
ไปเอาสลัดนะแม่แต่เขาไปก่อนสินี่
เอ๊ะ
บอกกับผัวบอกมวนในสามเอ้ย
เออเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวพ่อกับหนูสองสามวันนะ
อืม
ไปคน
มันหึงอ่ะมันหึง
หก หนึ่งถ้วยหนึ่ง
มันหึงมันก็พูดไปงั้นแหละ
เออที่หนูหายตัวไปมันถึงอ่ะ
หึงแต่เขาก็คิดถึงเนาะ ทำไงได้คนมันรัก ก็คนมันรักจะทำยังไงก็รัก กับข้าววันละรอบละวันนะครับวันละรอบนะครับ
เดี๋ยวไปไว้ก่อน เอาเงินมา
ไปให้เกี่ยว
เออ เปิดกระปุกก่อนนะ
มีหยังอีกออกวะ
การว่าพื้นไม่อยู่กันว่าพื้นบ่มี
บอกบอก
จะได้ กำลังกินข้าวนะครับผม
บ่เผ็ดเนาะ
เออมันต้องตำบักพริกสิคือมันไหนพริกแกงมันต้องเผ็ด ก็มันตำพริกสุดยอดเลย
ย้อนคนได้เขาโรงพยาบาลไปย้อนนี่
มื้อไปตอนโอ้มื้อฮื้อไปจักโมง
พ่อว่าสิออก
มื้อสิบสามเนาะ
จากนี้ไปหกโมง
หกโมงเช้า
เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงหรอกว่าหกโมงหรอกก้นไก่ก็จากวัดเลยอยู่
รถสองชั่วโมง
เจ็ดโมง
มองเก้าห้องบ่สามนี่
บอบอ
ฮะ
พ่อเห็นฟังโลตัสบอตะกินเป็นบิ๊กซี่เก่าเขาเปลี่ยนไปใหม่เขาเห็นเป็นโลตัสว่ะ
อืม นะยี่สุนนาดี
ทางทางวิธีเก่านั่นล่ะ
เชียงเชียงกับมังกรคนละฟัง
อ๋อ
เข้าไปน้องบัวอยู่ขวามือ
เข้ามาครับ
มันสิมีสำแพงยีซุนแล้วก็โลตัสต่อกันเลย
อ๋อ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 
มองเก้าที่เขาไปน่ะมันห่างเพชรมา
เพชรหมาด
เสียหมากว่าอยู่ทางผีแอนบ่ทางหนองคายผี
เพชรมา
ทางผีทางเออทางหนองคาย
แม่นบ่ ทางรอบเมืองทางหนองคายทาง
โอ้อันนี้ไปทางยี่ซุนเนาะ
แม่น
ไปทางอันมังกรเนาะ
แม่นค่ะ
ไปกับรถหนาเมื่อก่อนนั่นล่ะ
แต่ว่าเขาจะโกหกมือสามตุ่มนะ
เล่าเผาเลยสิ
อันนี้แล้วแล้วบ่นี่
บัวพอ แต่ว่าผมว่าแล้ว จะได้ไม่ถึงว่าแล้ว
โอ้ บรรยากาศดี
เอาวิ่งตามไปไอ้น้ำก็ วิ่งตามไปไอ้น้ำตัว
เจ๊เขียวหวาน
เนี่ย
แล้วก็เก็บ
แกนอนแล้ว พออะไรพวกไม่บอกแก บ่จับเด้อมา จับบ่กล้าจับ
เลยเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่งกินอยู่ข้างหม้อแล้วบ่
แต่มันจะพอเมียอีกเด้
เออ
มากูได้กินข้าวนี่แล้วข้าวเดียว
มันยัดโอ้ยมันยัดได้สิมันยัดอาจารย์แม่
หัวอกของเขา ดอก เรื่อง
มึงให้มันฉลาดแต่มึง
อย่ามา
มันดีแต่มึงอะไรมันก็เลิศประเสริฐสีแต่มึงนั่น
เออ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 
อย่ามาแต่นั่งจะกินมากัน
เมื่อหรอ
ที่พี่การตายตัวกินด้วย
เมื่อเพอเมื่อเมื่อเบาผืนคนหลังเมื่อหรอ
ตายจริงเหรอ ไม่ตายตัวนะ ดูข้าวจริงนะ ลูกมันทำหน้า มาช่วยมากินด้วยกันอ่ะไม่ไม่กินข้าวกับคน
เด็กแจ้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพอกันครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ